ต้องรีบยิงอ่ะ รีบยิงรีบไปแล้วกัน จะล่อมันมาตรงนี้ไหมจะได้ไม่โดนซ้อนกับตัวอื่น
ล่อมาตรงนี้ก็ได้เพชร
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
ใครอ่ะ
อุ้ยเชี่ย มันยิงเพชรมันยิงเพชรมันเห็นเพชร นายยิงแล้วหลบนะถ้าอยู่หลังนาย เชี่ย โอ้โห เป๋เลยกู
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพวก
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันจะแตกแล้ว
กูก็จะแตกแล้วเหมือนกันเพื่อน หลบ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  เชี่ยแม่งหลบข้อมูลพอดีเลยยิงเขาหน่อย แม็กหมดแล้วว่ะ ยังไม่ระเบิดอีกเหรอ
ยังอ่ะ
เฮ้ยแต่ตัวมันไหม้หมดแล้วนะ ขออีกเม็ดนึงดิ
มันมีอะไรบ้างเลยครับ
ไม่รู้ต้องไป search อะ โอ๊ยระเบิด
ไอ้สัตว์เออ
ไหนบอกว่าระเบิดแล้วเพื่อน
ไม่ไอตัวใหม่ตัวเนี้ยสัตว์เออ
กระสุนหมดแล้วด้วยนะ
เอา
มีอยู่แค่คนละนัดให้นายไปแล้ว อ้าวด้านล่างก็มีอีกตัวหนึ่งเหรอ
ได้
What the fuck
ช่วยยิง
มันไม่เห็นเพชรไม่เห็นเพชร เพชรหลบอยู่เพชรหลบอยู่
ขอเดินก่อนขอเดินก่อน
มันมีกระสุนอยู่ไหมยิงมัน
แป๊บนึง reload อยู่ reload อยู่
มันจะระเบิดแล้วอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคระเบิดโอเคระเบิดโอเค
ระเบิดเราเซฟ
สุดหมดแล้วเหรอ
อุ้ย search ใช้เวลาโคตรนานเลย
มันพังแล้ว
อ๋อระเบิด
วู้ฮู้
<laughs>
เฮงๆรวยๆเฮงๆรวย
เก็บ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  ชิ้นส่วน C4 ก็มี เก็บนะไอรวงผึ้งนี่มันไม่ทำอะไรผม
ไม่ใช่ก่อน